กลับมาหุ่นปังงานรุมอย่างต่อเนื่องสำหรับตัวแม่ตัวมัมทาทายัง ล่าสุดคว้าพรีเซนเตอร์วีเคสตร้าผลิตภัณฑ์อาหารเสริมควบคุมน้ำหนัก ที่มีจุดเด่นคือการคุมหิวระดับสมองได้นานถึง แปด ชั่วโมง มุ่งแก้ปัญหาที่ต้นเหตุของรูปร่าง ภายในงาน Grand Opening จัดเต็มกับโชว์สุดพิเศษเพลงแดนซ์ในตำนาน เรียกเสียงฮือฮาถูกใจเหล่าตัวลูกกรี๊ดกันสนั่นห้าง โดยงานจัดขึ้นที่ศูนย์การค้าสยามพารากอนชั้น สาม โซน Living Mall ครับ
การรอคอยนะคะ ก็คือเป็นคำถามที่คนถามเข้ามาเยอะมากว่า เคล็ดลับในการลดหุ่นมาได้ขนาดนี้คืออะไร
นี่
บี วีเคร็ทตร้าเหรอคะเอ่อ ก่อนอื่นเลยต้องบอกก่อนนะคะ ว่ามันมีด้วยกันสองสูตรนะคะ มีมี Star S กับ Star T นะคะ Star S เนี่ยเป็นเป็นตัวที่ช่วยควบคุมเรื่องของการหิวนะคะ โดยที่ไม่ใช่ไฟเบอร์ไม่ใช่อะไรนะคะ เป็นเป็นเป็นนวัตกรรมใหม่นะคะ ที่ควบคุมให้เราเนี่ยไม่หิวทางถึงสมอง
ค่ะ
อย่างนั้นเลย คือเราได้รับรางวัลมาแล้วด้วย เมื่อสองสามวันที่แล้วนี่เองเราได้รับรางวัลแบบ โอ้ยรู้สึกเป็นเกียรติมาก ๆ เลยจริง ๆ นะคะ ส่วน Star T เป็นเป็น อันนี้เป็นความชอบส่วนตัวก็เลยขอลูกค้าทำด้วยกันนะคะ ก็เป็นการพัฒนาสูตรเป็นเป็นเป็นเอ่อเป็นชามะนาว เป็นชามะนาวที่ sugar free นะคะ แล้วก็ทำให้แบบเขาเรียกว่าอะไรนะ คนแบบติดดื่มหวานหรืออะไรอย่างเงี้ยชอบดื่มน้ำหวานชอบอะไรอย่างเงี้ยอย่างเราเนี่ยคืออันนี้มันจัดการที่ ที่แบบ satisfy ตัวเองอะทำให้เรา happy ได้
เห็นว่าแม่ทาร่วมพัฒนาสูตรนี้มานาน
ใช่ค่ะ ใช่ใช่คือจริง ๆ แล้ว จริง ๆ แล้วตอนแรกเราเริ่มด้วย Star S ก่อน
ค่ะ
นะคะก็บอกว่าเออแต่แบบอยากให้มันมีเรื่องหนึ่งที่ตอบโจทย์กับสำหรับคนที่แบบนึกออกไหมติดน้ำหวานหรืออะไรอย่างเงี้ยคือคือทาเป็นคนรู้สึกว่าไอ้น้ำหวานเนี่ยแหละมันตัวดีเลยมันคือน้ำตาลพอเราดื่มไปเยอะๆเนี่ยมันก็คือทำให้เรายิ่งบวมยิ่งอะไร ทีนี้ตัว Star T เนี่ยเอ่อสามารถช่วยขับโซเดียมนะคะ แล้วก็ลดบวมได้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็เอิ่มรสชาติขอบอกว่ารสชาตินี่คือ proudly present มาก เพราะว่า
เออ
ปกติเวลาเราทานน้ำหวานอะถ้ามันมัน sugar free มันจะติดปลายลิ้นเธอนึกออกไหมมันจะไม่อร่อยอะแต่อันเนี้ยคือลองเปิดใจให้กับ วีเคร็ทตร้าของทาเลยนะคะ Star T แล้วก็ Star S นะคะ จริง ๆ แบบ
ก็คืออร่อยเลย
ภูมิใจมาก
อร่อยกิน
อร่อย
เออ
ง่าย
กินแล้ว
กินแล้วแม่สิบแก้วแล้วนะเมื่อกี้สิบแก้ว
อร่อยไหม อร่อยไหมอร่อยเอออร่อยจริง
ใช่
ๆคือคือจะบอกว่ามีวันหนึ่งอะทานข้าวอยู่กับเพื่อนเพื่อนเพื่อนเป็นดาราด้วยนะ
อร่อยมาก ค่ะ
ที่บ้าน และดิฉันก็ชงแล้วก็วางไว้ตรงกลาง เกลี้ยง ทุกคนเดินไปถามว่าเฮ้ยแกมันกินอะไรอ่ะ
เออ
อร่อยมากเลยอะมันคืออะไรอะไรเงี้ยบอกว่าเฮ้ยเนี่ยเป็นเป็น product ใหม่ที่ทาแบบกำลังพัฒนาสูตรอยู่ก็ได้รับแบบคำคำชื่นชมจากเพื่อนๆดารามาแล้วนะคะแบบดีใจ
เอ๊ะ
ก็กลับมาใส่ชุดเก่าได้แล้วด้วย
ใช
กลับมาใส่ชุด่เก่าได้แล้ว กลับมาใส่ชุดจากเสื้อเสื้อจากอัลบั้มชุดแรก
อ่า
ตอนสิบสี่อ่ะสิบห้าเธอ
ค่ะ
ได้เลยแล้วก็ตอนนี้คือ สไตลิสต์ที่ทำเสื้อผ้าให้ที่ทำมาตั้งแต่อัลบั้ม I Believe Gem Rising มาวัดตัวก็บอกว่าไซส์เดิมแล้วนะ
ว้ายเปย์มากเอวเท่าไหร่นะคะแม่
ไซส์เดิมแล้ว เอวตอนนี้ยี่สิบแปดยี่สิบเก้า
ว้าวหายมาก
แปดยี่สิบเก้า
ค่ะ
มีมีเป้าหมายอยากลงกว่านี้อีกไหมคะ หรือว่ายังไง
ใช่ค่ะ หรือว่าเท่านี้แล้ว
สู้ตายค่ะ
เออ
ได้อีกยังได้อีกใช่ไหมแม่
ได้อีก ได้อีกค่ะว่าทานถามว่าทานได้อีกนะ แต่จริงๆแล้วถามว่า happy หรือยัง แต่จริง ๆ จะบอกว่า ตอนแรกเลยก็ไม่ได้คิดไม่ได้คิดว่าอยากจะ ลดน้ำหนักอีก เพราะว่าก็รู้สึกว่าเออก็ค่อนข้างอิ่มตัวแล้วกับการอยู่ในวงการตรงนี้แล้วก็แบบคิดว่าเออแล้วก็ร้องเพลงไปอะไรไปแต่ว่าด้วยปัญหาของสุขภาพที่มันมันค่อนข้างรุมเร้านะคะ
ค่ะ
อันนี้ไม่ได้บอกว่าให้ทานเพื่อรักษาสุขภาพนะคะไม่ไม่อย่างแรกก่อนคือเราต้องรักษาสุขภาพเราให้ดีก่อนนะคะ ดูแลเรื่องสุขภาพเราก่อนจัดการเรื่องสุขภาพ แล้วเสร็จแล้วก็ค่อยคุณหมอพอคุณหมอบอกโอเคผ่าน ทุกอย่างผลเลือดดีทุกอย่างดี everything ดีปลอดภัยไปได้เราก็สู้ตายต่อ เพราะถ้าเกิดว่าจำกันได้เนี่ย เมื่อตอนต้นปีที่แล้วนู่นเลยอ่ะทาได้ลดไปแล้วรอบหนึ่ง แล้วก็ชูดขึ้นมาแบบแบบแบบที่ทุกคนก็ตกใจว่าเป็นอะไรก็ไม่ได้เป็นอะไรหรอกค่ะไม่สบายหนักมาก แล้วก็บอกกับตัวเองว่า จะจะไม่กลับไปอยู่จุดนั้นน่ะ อีกแล้วแล้วก็แล้วก็มันเกือบตายอะค่ะมันเกือบตายแล้วมันก็ทรมาน
ค่ะ
เพราะว่า เอ่อจะทำจะเดินเหินจะอะไร แล้วลูกเราก็ยังแบบยังเด็กยังเด็กแล้วก็เล็กมากแล้วก็ยังแบบคือหนึ่งก็อยากอยู่กับลูกนานๆด้วย อย่างที่สองก็รู้สึกว่า เดี๋ยวจะตามนางไม่ทัน
ค่ะ
จะต้องวิ่งตามนางให้ทัน เออ ก็เลยแบบ ตอนนี้เนี่ยไม่ต้องห่วงนะ เธอจะวิ่งไปไหนตามเธอทันนะยะ
เออ อะความมั่นใจมันกลับมามากเลยแม่
ความมั่นใจมันมันมันกลับมาอยู่แล้วอะค่ะ เมื่อคนเรารู้สึกแบบ มันดีจากทั้งภายในและภายนอกอะมันรู้สึกดีแล้วก็กำลังใจคือมันมาเต็มเต็มเปี่ยมล้นมากจากแฟนคลับ คือตอนแรกแฟนคลับยังไม่รู้ด้วยนะว่าว่าว่าจากจากอันนี้ก็คือคิดว่าแบบเราแบบ เราก็เราแต่เราก็สู้ตายเหมือนกันแหละก็ขอบคุณมากๆเลยสำหรับคำชม มันก็ยิ่งทำให้ทายิ่งอยากจะแบบ ทำให้ดีขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าบางคนก็แบบ เห็นพี่ทาลดน้ำหนักได้หนูดีใจกว่าหนูลดน้ำหนักได้เอง <laughs> อะไรอย่างเงี้ยแบบเออดีใจดีใจ
อันนี้ทานได้ทุกเพศทุกวัยไม่อันตรายใช่ไหมคะแม่ทา
ทานได้ไม่ทุกวัยค่ะ
อ่า
<laughs> ไม่ทุกวัยนะคะ แต่ทานได้ทุกเพศค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นเป็น
ค่ะ
แอล จี บี ที คิวเอไออะไรอย่าง
เออได้หมดเลยในโลก
เชิญเลย
โอเคอยากให้แม่ฝากหน่อยค่ะวีเคร็ทตร้า
ก็อยากจะฝากถึงเอ่อนี่นะคะ Product ตัวนี้นะคะ วีเคร็ทตร้า นะคะสำหรับ Star S และก็ Star T นะคะ ก็เป็น Product ตัวใหม่ล่าสุดที่ทาได้เป็น Presenter นะคะ แล้วก็ร่วมพัฒนาสูตรด้วยนะ น่าจะรัก
เออเห็นไหมล่ะแม
เอ่ อ
เอ
นี่นะคะตัวนี้ตัวนี้ก็เป็น Star Star S นะคะ
อ อีก กล่อง
Star S ก็ช่วยควบคุมความหิวได้นะคะเอ่อหกถึงแปดชั่วโมงโดยที่ไม่ทำให้เหวี่ยง
เออ เออ ค่ะ
ไม่ทำให้คลื่นไส้
ไม่หิวน้ำด้วยใช่ไหมคะแม่
ไม่ไม่หิวไม่ไม่ค่ะ อันนี้รับรองเพราะว่าเป็นทาเป็นคน sensitive มากกับเรื่องนี้ ส่วนอันนี้ก็คือลูกรักของนานะคะ
ค่ะ
Star T นะคะที่
อร่อยมาก
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ sugar free นะคะ แล้วก็ในนี้มีทั้งหมดด้วยกัน สิบ ซองนะคะ ใช่
ว้าว
แล้วก็ก็ก็ชงไปใครอยากแบบอยากได้หวานยังไงก็แล้วแต่อะไรอย่างเงี้ย แต่มันหวานมันหวานอยู่แล้วนะ ชิมก่อนนะ
จริงไปอร่อยมากด้วย
อร่อยอร่อยอร่อย แล้วก็มะนาวรสมะนาวมันไม่ปลอม
ใช่ มะนาวจริง
เหมือนอยู่ดีๆมันมาบีบมะนาวให้เลยอะไรอย่างเงี้ยเออเพราะว่าแบบลองมาเยอะแล้วเออแล้วไม่มีนะสีสีแบบสีอะไรนะแบบสีแบบสีแดงนี่มันอันตรายอันตรายแต่ไม่มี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 
มะนาวคั้นสดอ่ะ ไม่มีไม่มี โอเค โอเคนะคะ